หลวงพ่อบอกว่าให้เจริญเมตตาก่อนทำรูปแบบแผ่ส่วนกุศลหลังทำเสร็จแผ่เมตตาที่ท่านว่าทำยังไงครับ แผ่เมตตาเราก็ทำได้หลายอย่างการแผ่เมตตาก็อย่างที่บทสวดเมตตานะสัพเพสัตตาอเวราโหนตุนะครับงั้นก่อนอื่นเราก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยให้สัตว์ตัวนี้ได้มีโอกาสมีกำลังแผ่เมตตาให้กับตัวเองเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาให้กับสัตว์อื่นนะครับเวลาที่เราคิดถึงใครก็แล้วแต่เราเอาจิตมาที่บทสวดมาแผ่เมตตาสัพเพสัตตาอเวราโหนตุแล้วก็เราก็แผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆการที่แผ่ไปนั้นจิตไปอยู่การแผ่นะฮะเราก็มีความปรารถนาเวลาที่เราโกรธใครเรานึกถึงเขาคนนั้นแล้วเราก็ตั้งจิตมีเมตตานะตั้งจิตจิตต้องมีเมตตานะนึกถึงเขาแล้วก็แผ่บุญกุศลให้เขาถ้าแผ่บุญกุศลให้เขานะเรานึกลองลองทำดูนะถ้าเราโกรธใครหรือใครทำให้เราโกรธเรานึกถึงเขาแล้วเราหวังดีต่อเขาอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาเจริญรุ่งเรืองถ้าทำด้วยจริงใจแล้วเราจะรู้สึกว่าเราเจอคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งเราจะไม่ยึดถือถือเขาแล้วจิตจะมีความสุขได้นะครับแผ่เมตตาก็มีอยู่นะฮะ